สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ
สวัสดีค่ะ มะนาวนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยานะคะ ก็ได้มาทำการบริการสังคมที่วัดหนองกุลาค่ะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเรานี่เองนะคะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันนะมะนาว
อ๋อ มาทำกระทงกันค่ะ แต่นั่นสิคะ กระทงนี่ทำยังไงอะคะ
นั่นดิ งั้นไปดูเพื่อนๆทำกันไหม
ใช่ค่ะ ไปงั้นไปดูเพื่อนๆกันดีกว่า
งั้นไปกันเลยค่ะ สวัสดี นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยานะคะกำลังนั่งทำกระทงกันอยู่นะคะ
ทุกคนดูตั้งใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แอกได้นะคะ ก็ตอนนี้ท่านผอ.ก็ได้มาเยี่ยมชมลูกเสือเนตรนารีด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องก็เก็บขยะกันนะคะ และนี่ก็เป็นสระน้ำนะคะ คาดว่าจะเตรียมไว้ให้ลอยกระทงนะคะ
ดูกันดีกว่า
นี่ค่ะ ให้เรวดีนะคะ หรือมะนาวของเราพาเราไป ค่ะสระสีฟ้านะคะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ชาวบ้านก็ช่วยกันจัดของกันอยู่นะคะ ใครสะดวกก็เชิญได้นะคะ
มาลอยกระทงที่นี่กันค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ย้อนแสง ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นชาวบ้านที่กำลังนั่งทำกระทงอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักท่านหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ รู้สึกยังไงคะที่นักเรียนของเรามาช่วยกันทำกระทงในวันนี้คะ
รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจมากๆค่ะ ที่ที่นักเรียนให้ความร่วมมือกับทางวัดของเรานะคะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็ดูมีความสุขนะคะ
ลูกหลาน ให้ความร่วมมือ
และนี่นะคะก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ทั้งหมดของลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องลูกเสือทุกคนนะคะ มาช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ เพื่อให้สังคมของเราได้ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ